เดือนมกราวิ่งไหนดี
คลิปนี้มีคำตอบ
ค่ะไปติดตามรับชมในคลิปกันเลยค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ YouTube ช่อง Sasi101 นะคะ Sasi และ
ตีใหญ่ไฟกระพริบ
ไฟกระพริบนะคะ แล้ววันนี้นะคะเดือนมกรานะคะเราจะไปวิ่งที่ไหนกันดีนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะวิ่งไหนกันดีคะคุณตีใหญ่คะ
ก็มกรานี้ก็มีงานทั้งหมด 4 สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเช็คตารางว่ามีที่ไหนบ้างที่น่าไปบ้างนะครับ4 สัปดาห์เริ่มจากสัปดาห์ที่
ค่ะมีอะไรคะ
1 ก็วันที่ 5 มกราคมเป็นวันอาทิตย์
โอ้ พอเปิดมาหลังจากปีใหม่ก็มีงานเลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็แนะนำเป็นงาน Pocari Sweat Run 2025
โอ้จัดกันที่ Indoor Stadium นะคะ
Indoor Stadium หัวหมากครับผมก็อันนี้เป็นงานที่เปิดต้นปีมาก็เจอเลยงานนี้
เจองานนี้เลย
ซึ่งก็
ได้ยินข่าวว่างานนี้ influ เยอะด้วยนะคะ
ครับผม ระยะที่วิ่งนะครับ11โล10โลและ5โลนะครับก็อันนี้ก็รับสมัครในไทยรันนะครับ
ค่ะ
มีที่สำคัญคืองานนี้มีเงินรางวัลนะครับ
โอ้
นักวิ่งขาแรงต้องเตรียมตัวให้พร้อม
เยอะไหมคะเงินรางวัล
ก็เงินรางวัลสำหรับอนะครับออินเตอร์21โล
ค่ะ
สูงสุดถึง 25,000 บาท
โอ้เยอะอยู่นะคะเนี่ย
ครับแล้วก็ลดหลั่นกันไปมีแค่3รางวัลนะครับ
ค่ะ
ส่วนสำหรับ อไทย21โลก็มีเงินรางวัลถึง
ค่ะ
15,000 บาท
โอ้
3รางวัลเช่นเดียวกัน
ก็ไม่น้อยก็มีโอกาสได้ทั้งสองรางวัลเนาะ
และ10โลก็มีเงินรางวัล
ค่ะมีอีก
สูงสุดถึง 15,000 บาทเช่นเดียวกัน
โอ้ การปล่อยตัว21กิโลจะเริ่มกันที่ตี 4เลยเนาะ
ถูกต้องครับ
ส่วน10กิโลก็จะตี 4:30และ5กิโลก็จะตี 4:45 เพื่อ
พวกเราก็เคยไปวิ่งสนามนี้เส้นทางก็จะเป็นวิ่งไปตามถนน
กรุงเทพกีฬาไหม
กรุงเทพกรีฑาใช่ครับก็
ค่ะ
ถนนก็พอใช้ได้นะครับแต่ก็อาจจะมีบางจุดที่มีการซ่อมแซมเป็นต้องให้ระมัดระวังนะครับนักวิ่งที่ไปวิ่งในงานนี้
แล้วก็มีสะพานด้วยมีสะพานแล้วก็มีอุโมงค์นะคะก็ยังไงก็น่าสนใจนะปิดรับสมัครยังคะคุณ
ครับ ใช่ครับ ก็ ปิดรับสมัครไปแล้วครับ top 100ด้วยนะครับ top 100ชายและหญิงทั้ง
ค่ะ
21และ10กิโลก็จะมีรางวัลหมอนโพคาริ
ค่ะ สวย
ซึ่งคุณศศิก็เคยได้ปีที่แล้ว
เคยได้แล้วสวยนะคะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นงานที่ น่าสนใจที่ควรจะลองไปสักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้คำนิยามงานนี้ว่า ศึกชิงท็อป100เดือด ครับวิคที่2เนี่ยเป็นวันที่12มกรานะครับเป็นวันอาทิตย์ก็จะมีงานที่เราแนะนำและเราก็จะไปด้วยนั่นก็คือ
ค่ะ
Be Quick เขาใหญ่มาราธอน
บีควิก เขาใหญ่ ค่ะ
2025 นะครับ มีวันเสาร์สามารถที่จะจัดไปเป็น
ยังไงคะรายละเอียด
Family Fun Run 2 กิโลนะครับเป็นวันเสาร์ตอนเย็น ถ้าเกิดว่าใครไปรับ
อื ม
bib และอยากจะวิ่งวันเสาร์กับลูกกับหลานก็ไปได้นะครับ
ก็ไปได้
ก็อาจจะไปวิ่งเดินชมบรรยากาศธรรมชาติของเขาใหญ่นะครับ
อืมส่วนวันอาทิตย์ก็เป็นอันปกติเนาะที่เขาวิ่งกันไม่ทราบว่ามี
ซึ่ง ใช่ครับ
ท็อป100หรือว่ามีรางวัลไหมคะ
โอ้ มีแน่นอนครับงานใหญ่ขนาดนี้ที่เขาใหญ่
อ้าว ไหนรายละเอียดบอกเลยค่ะ
รางวัลอชาอ42 กิโลนะครับ
ค่ะ
รางวัลสูงสุดถึง 25,000 บาท
โอ้
21 กิโลสูงสุดถึง 15,000 บาท
โอ้ย
และก็ 10 กิโลสูงสุดถึง 10,000 บาท
ค่ะ
นอกจากออินเตอร์ยังมีอไทยนะครับ เฉพาะ
อืม
คนที่ 1 ที่เดียวนะครับ คนไทย
ค่ะ
บวกอีก 15,000 10,000 และ 5,000 บาทสำหรับคนไทย
โอ้ เงินรางวัลเยอะเลยนะคะ
ครับ
แล้วค่าจริงๆแล้วค่าสมัครงานนี้ที่ปิดไปแล้วนะคะสมัครเท่าไหร่คะคุณตีใหญ่
ค่าสมัคร ถ้าเกิดเป็นราคาปกตินะครับ 1,200 950 750 และ
ค่ะ
550 ลดหลั่นตามระยะทางกันไปนะครับ
อื ม แล้วเสื้อเขาในแต่ละระยะก็เสื้อสีแตกต่างกันออกไปเนาะเติม
มีรางวัล top 100ด้วยนะครับ
โอ้ค่ะ
ทั้ง ระยะ full และระยะ half ทั้งหญิงและชายนะครับ
ค่ะนี่เราไปเนาะเราไปแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูติดตามในคลิปของเรานะคะว่าบรรยากาศงานจะเป็นยังไงบรรยากาศเส้นทางเป็นยังไงค่ะไปฝากไปติดตามด้วย
และ ตีใหญ่ให้นิยามว่า วิ่งสูดอากาศบริสุทธิ์ที่เขาใหญ่
ดีมาก
ที่ 3 ครับผม
ค่ะวิ่ง
ขอแนะนำเป็น 19 มกราที่งานในตำนานจอมบึงมาราธอน
มาราธอน
2025 ครั้งที่
ค่ะ
38 แล้วนะครับ
โอ้
อันนี้
38 แล้วค่ะ
จากข้อมูลที่เราทราบจอมบึงมาราธอนเนี่ยเป็นการจัดครั้งแรกของ อย่างเป็นทางการของประเทศไทย
อืมใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นสนามในตำนานนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่เคยวิ่งสนามในตำนานควรไปสักครั้งหนึ่ง
ควรลองนะคะ
ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นจัดโดย
มัน
คณาจารย์ที่
ราชภัฏ
ราชภัฏจอมบึงนะครับ
หมู่บ้านจอมบึงนะคะซึ่งก็เป็นงานที่ค่อนข้างน่ารักนะคะสถานที่พักนะคะก็สามารถพักได้นะคะในราชภัฏจอมบึงเลยเราก็เคยไปพักแล้วก็สามารถไปดูคลิปของเรานะคะในปีที่แล้ว
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made a plan, we did not care. Was a mistake. What I never saw it. Why we made a plan, we did not care. Was a Mistake, why I never saw it. Like a Twitter.
ในปีที่แล้วได้ที่เราไปพัก 100 บาทเองค่ะ และปีนี้เราก็จะพักอีกใช่ไหมคะคุณตีใหญ่
ใช่ครับ เราสามารถพักในราชภัฏก็ได้หรือเราอาจจะไปหาโฮมสเตย์ก็ได้นะครับ
โหโฮมสเตย์เราก็ยังมีให้ดูนะคะ
<laughs> ไปดูโฮมสเตย์ตีใหญ่ได้ครับ
ของเรานะคะ
โฮมสเตย์
ที่เราไปพักเนาะ
ชุมชนในหมู่บ้านหน้าโรงมหาลัยเนี่ยก็จะมีบ้านของชาวบ้านนะครับที่สามารถให้เราไปเช่าพักได้แค่คืนสองคืนก็ไม่มีปัญหานะครับก็ราคาไม่แพงครับ500 600บางครั้งก็เป็นบ้านหลังแล้วก็แบ่งเป็นห้องๆให้เราเช่านะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่ามันสะดวกครับสำหรับการเดินทางพอจอดรถที่บ้านแล้วก็เดินไปที่สนามวิ่งได้เลย
ค่ะ วอร์มไปเลยเนาะจากบ้านของเราที่เราไปพักเนี่ยก็ห่างประมาณสัก500เมตรได้อะค่ะจับดูแล้วก็ประมาณ500เมตรก็สะดวกก็คือ 2ปีที่แล้วนะคะในปี2022นะคะ
ครับ น่ารักมาก เราก็ไปกันทั้งระยะ full แล้วก็ระยะ half มาแล้ว
ใช่
ซึ่งปีนี้เราตีใหญ่จะไป
ไปดูได้ ระยะ
full มาราธอนนะครับ
ฟูลมาราธอนเย
ก็เจ้อกันได้นะครับเพื่อนๆที่ จอมบึงระยะ full นะครับตีใหญ่จะไปวิ่ง
ค่ะ ดีมากเลยค่ะดีงามค่ะคุณแล้วมีอะไรเพิ่มเติมคะคุณมีรางวัลมีอะไรถ้วยเทยอะไรไหมคะ
แล้ว อันนี้ก็มีถ้วยรางวัลครับแต่ว่าไม่ได้ระบุเรื่องเงินรางวัลนะครับแต่คิดว่าจะมีรางวัลพิเศษสำหรับคนได้อนะครับก็มีสปอนเซอร์เข้ามา
โอเค ค่ะ
แล้วก็ค่าสมัครเนี่ยที่900 700และ500บาทนะครับ
ตามลำดับเนาะ
ก็ถือว่าเป็นราคามาตรฐานไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูใน Running Connect นะครับคอยติดตามเอาไว้
อ๋อโอเค
จอมบึงก็จะใช้เพจของ Running Connect ในการรับสมัครและการให้ข้อมูลในการสมัครได้นะครับ
อ๋อ อื ม ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็น่าจะปิดเต็มแล้วแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อาจจะลองไปดูช่องทาง Facebook ตามรับจับบิบกัน
<laughs> แต่ต้อง
<laughs> ตามรับ
ระมัดระวังนิดนึงนะคะในการซื้อขายบิบนะคะต้องระวังว่าซื้อขายจากพวกที่มีตัวตนจริงๆนะคะเพราะว่ามันมีเคสเคยโดนหลอกมาแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ให้นิยามคำนิยามว่ายังไงคะ
ให้ระมัดระวัง ตำนานก็คือตำนานนะ
ตำนาน โอ
ครับ
้
นี่คือจอมบึงมาราธอนนะครับ
ย จอมบึงมาราธอนครั้งที่ 38 นะคะ
18 แล้วนะครับ สุดท้ายนี่ก็คือเป็นงานที่ใหญ่ของปีนะครับที่แล้วเลย
ยิ่งใหญ่ ค่ะ แล้วงานในดวงใจของนักวิ่งหลายๆท่านด้วยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือวันที่
นั่นคืองานอะไรคะ
25 เป็นวันเสาร์กลางคืนนะครับก็คือบุรีรัมย์มาราธอน 2025 นะ
ค่ะ ค่ะ มาราธอน 2025 นะคะหลายๆท่านนะคะที่ได้สอบถามมาก็ประทับใจในงานนี้มากนะคะ
เข้าสู่ปีที่ 9 นะ
ค่ะ โอ้
สู่ชัยชนะแห่งความภาคเพียร สู่การเป็นงานวิ่งมาราธอน Night Run ระดับเหรียญทองหนึ่งเดียวของโลก และยังคงก้าวต่อสู่ปีที่ 9 อย่างภาคภูมิ บุรีรัมย์มาราธอน 2025 Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
แล้ว
ถือว่า 9 ปีแล้วนะ
พี่ ในวินมีเซอร์ไพรส์ให้เรา3เรื่องนะครับตีใหญ่เคยบอกไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
3เรื่องคืออะไรคุณอยากรู้ไหมทบทวนกันหน่อย
ค่ะก็คือเรื่องแรกนะคะก็คือเกี่ยวกับโตเกียวมาราธอนนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยได้อันดับ1ถึง10นะคะหญิงและ1ถึง10ชายถูกไหมคะ ของระยะมาราธอนนะคะคุณก็จะมีโอกาสและคุณต้องได้ลอตโต้ที่โตเกียวด้วย
โตเกียวเขาจะออกให้ค่าที่พักค่าสมัครและค่าเดินทาง
ค่ะ อืม
สำหรับ10ท่านผู้ชายและ10ท่านผู้หญิง
ที่เวลาดีที่สุดของบุรีรัมย์
นี่คือเซอร์ไพรส์ที่1ที่พี่เนวินจัดให้เรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เซอร์ไพรส์ที่2คืออะไรครับ
คืออะไรคะคุณ
คือวันลอตโต้พิเศษ
อ๋อจำได้แล้วค่ะ
ให้กับนักวิ่งทุกระยะระยะละ50คนเป็นแพ็กเกจด้วยวงเงิน 1.3 ล้านบาท
โอ้เยอะเลยทั้ง 5กิโล10กิโล21และ42ได้ทั้ง4ระยะนะคะ
ทั้งหมด 200คน
โอ
ที่จะได้ลอตโต้แพ็กเกจจากพี่เนวินของเรา
้ ดิฉันคิดว่าฉันต้องได้สักอันละค่ะอันนี้แหละค่ะต้องได้สักอัน
นะครับก็มีลุ้นทุกระยะลุ้นทุกคนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์เราแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราไปวิ่งเนี่ยเราเหมือน
ค่ะ
อาจจะถูกหวยอะไรเงี้ยเนาะ
และก็ข้อที่3ที่ฉันรู้ค่ะอันนี้ที่ฉันชอบมากเลยก็คือได้รูปฟรีค่ะซึ่งเพื่อนๆและตัวดิฉันชอบมากค่ะเดี๋ยวเราจะทำการแต่งจัดเต็มชุดนะคะเพื่อไปเต้นและเราก็อยากจะได้โหลดรูปฟรีค่ะซึ่งอันนี้ทุกคนจะได้รับเท่าเทียมกันถูกไหมคะอันนี้ก็คือ3ข้อที่
โอเค ครับผม ที่ต้องรู้เซอร์ไพรส์ของงานบุรีรัมย์
เซอร์ไพรส์นะคะ
นอกจากนี้เราก็อยากจะเล่าบรรยากาศนิดนึงคร่าวๆเรื่องบุรีรัมย์นะครับว่าเป็นสนามที่ปิดเมืองวิ่ง
ค่ะ ใช่
ทั้งเมืองเนี่ยจะมีกองเชียร์เยอะที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ จริงๆค่ะ
ขอยืนยันว่าทั้งเมืองทุกคนมาร่วมฉลองกับนักวิ่งแล้วก็ ต้อนรับนักวิ่งสนุกกับนักวิ่ง
ใช่ค่ะ
enjoy กับนักวิ่งแล้วมีเรียกว่าปิดเมืองเลี้ยงอ่ะ
มันเป็นงานกลางคืนมันก็เลยทำให้มีการ dance การอะไรที่ค่อนข้างสนุกสนานนะคะใครที่ยังไม่ได้มี
ครับ
bib นะคะก็ลองติดตาม
ลองหาดู
หรือหาดูนะคะงานนี้คุณมีอะไรเพิ่มเติมคะ
<laughs> และ นอกจากนั้นก็คือนักวิ่งทุกคนจะได้สัมผัสบรรยากาศของสนามช้างเซอร์กิต ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งเป็นสนามฟอร์มูล่าวันระดับโลก
อืม ค่ะ
คือจุดปล่อยตัวแล้วส่วนจุด finish ก็คือช้างอารีนาก็คือสนามฟุตบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ค่ะ อ่า
สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสสนามทั้งสองนี้ก็ได้ไปแน่นอนนะครับอันนี้คือ
ได้ไปลองดูนะคะ
และบรรยากาศรอบๆตามเส้นทางก็สวยงามมาก
ค่ะใช่
ก็คืออย่างเช่นอาจจะห้วยจระเข้มาก
ถ้าใครที่ระยะฟูลจะได้ไปที่ห้วยจระเข้มากในกิโลเมตรที่20นะคะแต่ว่าระยะฮาฟอาจจะไม่ผ่านซึ่งการประดับประดาไฟสวยมากเลยค่ะ
สวยมาก ครับ ครับผมก็ เป็นงานที่เรียกว่าเป็นงานเฉลิมฉลองของจังหวัดบุรีรัมย์ได้งานหนึ่ง
มีเงินรางวัลด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
และนอกจากเงินรางวัลยังมีเงิน challenge ในการทำลายสถิติ on top ให้อีก
ในแต่ละรุ่นในแต่ละระยะด้วยใช่ไหมคะ
ทุกรุ่นทุกระยะนะครับก็มีหมดนะครับก็คือคุณทำลายสถิติเก่าเนี่ยคุณก็จะได้
ค่ะ
on top อีก 5,000 บาท
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นเงิน
ก็เป็นการ ท้าทายให้กับนักวิ่งขาแรงเนาะให้มีกำลังใจ
ที่มาทำลาย ตัวเองเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นงานที่เราคิดว่า คนที่เคยไปแล้วคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไง
ค่ะ
เขาคงจะ บอกได้อย่างดีว่างานเป็นยังไงแต่คนที่ยังไม่เคยไป ต้องไปสักครั้งแล้ว
ต้องลองดูค่ะ
แน่นอนผมรับรองว่าติดใจแน่
แล้วงานนี้ให้นิยามว่าไงคะ
งานวิ่งติดใจแน่นอน
ค่ะ
และตีใหญ่กับ Sasi ก็จะไปบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ระยะฟูลมาราธอนสำหรับตีใหญ่
และ ระยะฮาล์ฟมาราธอนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ ทักทายได้นะครับในเรสนะครับ
คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะใครมีอะไรที่อยากจะ คอมเมนต์มาหรือว่าอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้เขียนมาได้เลยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่เคยคอมเมนต์มาคลิปนี้ไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะ
แนะนำ ครับผมเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ